สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพุธที่ 30 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉัน วลัยทิพย์ เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BoonNews ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่าน สามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom 072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้ค่ะก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า การถวายทานทันทีที่ศรัทธาเกิดขึ้นเต็มที่ เวลาบุญส่งผล ทรัพย์หรือสมบัติหรืออะไรที่เราปรารถนา ก็จะเกิดขึ้นทันที แบบไม่ต้องรอเวลา อีกทั้งไม่มีอุปสรรคอันใดเลย หากศรัทธาเท่าเดิม แต่ยังไม่ทำทันที คอยเอาไว้ก่อน เวลาบุญส่งผล สมบัติจะเกิดขึ้นช้ากว่าที่คิดแล้วทำทันที แต่เวลาบุญส่งผลก็จะเต็มที่ แม้เงินที่ทำบุญจะเป็นเงินยืมชั่วคราวก็ตาม เมื่อทำทันทีก็ได้บุญทันที แต่ก็ต้องคืนทันทีเหมือนกันนะ ถึงจะได้บุญเต็มที่ ไปยืมมาเท่าไหร่ก็ต้องเอาไปคืนเท่านั้น บุญก็ไม่ได้หย่อนลงมา ค่ะคุณผู้ชมคะทางคณะสงฆ์และพระสงฆ์นิกรอำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีค่ะ ได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ค่ะ
อันศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเริ่มต้น
พระราชสุทธิธรรมาจารย์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดประยูรธรรมาราม เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา และทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 โดยกราบอาราธนาพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรในอำเภอคลองหลวงจำนวน 1,074 รูป ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ ตลอดจนพระสงฆ์นิกรในพื้นที่อำเภอคลองหลวง ทั้งอุบาสก อุบาสิกา หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารท้องถิ่น องค์กรเอกชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมประกอบพิธีเป็นจำนวนมาก ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง วัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ในโอกาสนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย นำคณะสงฆ์และสาธุชนปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้ จัดโดยอำเภอคลองหลวง ร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวง วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และภาคีเครือข่ายบวร บ้านวัดโรงเรียน ราชการ ด้วยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงเป็นมิ่งขวัญฉัตรแก้วร่มเกล้าของปวงชนชาวไทย สืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
อย่างงดงาม และก็ประชาช่วงนี้ค่ะ
บรมนาถบพิตร
เรียนเชิญนะคะอุบาสกชายหญิง
ในการพัฒนาประเทศ โดยใช้ศาสตร์พระราชาเข้าใจ
เป็นจำนวนมากถึง 174 รูป
เข้าถึงพัฒนา
ที่ทำหน้าที่ในการถ่ายบาตรของคณะพระภิกษุสงฆ์ก็ขอ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ทางเจ้าคณะจังหวัดราชบุรีค่ะ ได้เป็นประธานเปิดการสัมมนาคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรี เพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โครงการทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช 2568 ค่ะ ณ วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยภายในงานสัมมนาคณะสงฆ์จังหวัดราชบุรี ได้รับความเมตตาจากพระราชวชิรานุสิทธิ์ เจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม เจ้าคณะจังหวัดราชบุรี เป็นประธานสงฆ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โดยมีพระครูปรัฐวี พรหมเทโว ถวายผ่านธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวเปิดงาน ซึ่งท่านได้กล่าวว่างานในวันนี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมการฟื้นฟูอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา โดยมีญาติโยม คณะกัลยาณมิตร คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมอาราธนาคณะสงฆ์มาร่วมสัมมนา ซึ่งเป็นความตั้งใจของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายที่จะให้ทุกรูปได้มีโอกาสมาพูดคุยปรึกษาหารือร่วมมือกันเตรียมความพร้อมในการจัดกิจกรรมงานฟื้นฟูพระพุทธศาสนาไปในทิศทางเดียวกันตั้งใจถวายผ้ากฐินสมทบกฐินร่วมให้กับวัดต่างๆในจังหวัดราชบุรี จากนั้นพระครูสมุทานินปุญญานันโทผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้ชี้แจงถวายข้อมูลถึงความเป็นมาและความสำคัญของการทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทยสลับกับการรับชมสื่อวิดีทัศน์เพื่อการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ก่อนที่พระมหาบุญเอื้อนปุญญสาโรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้ชี้แจงข้อมูลการเข้าร่วมโครงการทอดกฐินสามัคคี 30,000 วัดทั่วไทยตามขั้นตอนทั้งนี้ท่านยังได้ชี้แจงถึงที่มาของปัจจัยที่จะมาทอดถวายสมทบกฐินให้กับวัด 30,000 วัดว่า ปัจจัยทุกบาทเกิดจากศรัทธาของญาติโยมทั้งสิ้นที่ร่วมทำบุญ พร้อมกันนี้พระครูปรัชวีพรหมเทโว ก็ได้กล่าวขอบคุณคณะสงฆ์ทุกรูปที่ได้มาเข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ซึ่งการสัมมนาในครั้งนี้สะท้อนถึงพลังสามัคคีของพุทธบุตรและพุทธบริษัทสี่ที่ตั้งใจฟื้นฟูพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงสืบไปค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยเหลือ วัด สำนักสงฆ์โดยเฉพาะตะเข็บชายแดน ของภาคตะวันตก ในอำเภอสวนผึ้ง เขตเทือกเขาตะนาวศรีจังหวัดราชบุรี ก็ได้ รับประโยชน์ จากจำนวนเงินที่นำไปสร้างถาวรวัตถุในพระพุทธศาสนา ที่เช่นโบสถ์ศาลาการประเรียนแล้วก็กุฏิ แล้วก็เสนาสนะต่างๆโดยเฉพาะที่พักสงฆ์ที่เกิดใหม่หรือวัดที่กำลังก่อสร้าง ยังต้องการจตุปัจจัย ก็ถือว่า เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับพระพุทธศาสนาและคณะสงฆ์ ดีมากแล้วก็ สามารถ ทำให้มีจำนวนพระสงฆ์เพิ่มขึ้น ในช่วงเข้าพรรษาทุกปีตามที่ วัตถุประสงค์เจตนาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ต้องการให้มีพระ แต่ละที่พักสำนักวัดจำนวน5รูปได้รับกฐิน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาส ที่ดีที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา ได้เข้าร่วมกับคณะสงฆ์ของจังหวัดราชบุรี ซึ่ง ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมีความพร้อมเพรียง เป็นการสัมมนา ครั้งหนึ่งนะที่ได้เข้ามาในการพบปะซึ่งกันและกันแล้วก็ได้ข้อคิดที่ดี โครงการกฐิน 30,000 วัด ทั่วประเทศก็ถือว่าสำคัญยิ่ง เพราะว่าใน แต่ละอาราม บางทีบางครั้งก็ นะยังไม่มี ผู้ที่จะร่วมเป็นประธาน ในแต่ละอารามนั้นก็ยังมีความ น่าลำบากในสิ่งปลูกสร้างหรือว่าในการใช้สอย ภายในวัดนะซึ่งไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟก็ดี และยังถือว่าในการที่มีกิจกรรมหรือโครงการที่ถวายกฐิน 30,000 วัดนี้ ยังเป็นการถวายกำลังใจให้แก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร และก็เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พระพุทธศาสนาอีกด้วย ก็ถือว่าหลวงพ่อธรรมชโย หรือหลวงพ่อวัดพระธรรมกายท่านก็ เล็งเห็นในเรื่องของกิจกรรมเป็นการสืบศาสนทายาทให้แก่พระพุทธศาสนา และเป็นการช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจ นะทั่ว 30,000 วัดด้วยกัน เพราะแต่ละวัดวาอารามนั้นก็ยังมีความลำบาก แต่ท่านหลวงพ่อธรรมชโยท่านก็มีเมตตา นะในด้านของการสนับสนุน ด้วยศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโย ก็ถือว่า เป็นชาวพุทธที่มีความตั้งใจที่จะได้สนับสนุนและต่อยอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งนะที่ เราชาวพุทธด้วยกันยังระลึกนึกถึง นะในการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ก็ขออนุโมทนาต่อ คณะศรัทธาโดยมีหลวงพ่อธรรมชโยที่ได้ จัดโครงการกฐิน 30,000 วัด ก็ประโยชน์ ที่วัดอาตมาก็ได้ไปก่อสร้าง พระอุโบสถ ก่อสร้างอุโบสถ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ เพื่อจะได้ สืบสาน อายุพระพุทธศาสนาต่อไปโดยการบวช พระภิกษุ ใหม่เพื่อจะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ในการนี้ก็อาตมาเห็นว่าการที่มีจัดกฐิน 30,000 วัดขึ้นมา ก็ประโยชน์ ของทาง พระพุทธศาสนา ก็มากมาย
ค่ะคุณผู้ชมคะที่ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อพยพจากสถานการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ พระมหาชัชวาลโอภาโสปริญญาธรรม9ประโยคด็อกเตอร์รองเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัยเจ้าอาวาสวัดสระกำแพงใหญ่ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้นำคณะสงฆ์และอาสาสมัครมูลนิธิธรรมกายเยี่ยมให้กำลังใจและมอบเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นแก่ประชาชนผู้พักอาศัยในศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งตั้งขึ้นเพื่อความปลอดภัยในระหว่างสถานการณ์ปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา 3 อำเภอได้แก่ อำเภออุทุมพรพิสัย อำเภอกันทรลักษณ์และอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราวและจัดครัวสนามแจกจ่ายอาหารแก่ประชาชนผู้อพยพด้วยค่ะ ส่วนคณะสงฆ์ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดสุรินทร์นำโดยพระอาจารย์ตระกูลธรรมกุโลได้จัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์และบรรยายธรรมให้กับประชาชนผู้อพยพมาพักอาศัยยังศูนย์พักพิงชั่วคราวเนื่องจากเหตุปะทะกันตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยมุ่งหวังให้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึกและเป็นเครื่องเยียวยาจิตใจในภาวะวิกฤตซึ่งพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายได้สั่งการให้ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของวัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายจัดส่งข้าวสาร 5 กระสอบพร้อมด้วยบะหมี่สำเร็จรูป 10 ลังปลากระป๋อง 5 ลังขนมกรอบ 10 กระสอบเครื่องดื่มชง 4 กระสอบมาสมทบเพื่อให้ความช่วยเหลือคณะสงฆ์และประชาชนเป็นครั้งที่ 2 อีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางวัดพระธรรมกายค่ะได้จัดครัวสนามประกอบอาหารและน้ำปานะเพื่อช่วยเหลือคณะสงฆ์และประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดน่านค่ะ วัดพระธรรมกายมูลนิธิธรรมกายและศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดน่านโดยกัลยาณมิตรอภิสมพรฝีปากเพราะผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้รับการประสานข้อมูลจากผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดน่านได้จัดครัวสนามประกอบอาหารและน้ำปานะเพื่อดูแลคณะสงฆ์ในพื้นที่ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดน่านและได้รับการอนุเคราะห์เรือยนต์ท้องแบนจากกองทัพบกและหน่วยกู้ภัยสว่างสระแก้วนำภัตตาหารถวายแด่พระภิกษุสามเณรที่จำพรรษาณวัดพญาภูวัดมิ่งเมืองวัดพระธาตุช้างค้ำและวัดกู่คำรวมกว่า 60 รูป อีกทั้งยังได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นแก่ชุมชน ซึ่งอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมสูงเป็นเวลานาน ไม่สามารถใช้เส้นทางสัญจรตามปกติได้ค่ะ ในการนี้พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย สั่งการให้ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของวัดพระธรรมกาย จัดส่งถุงยังชีพ ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัย โดยจะได้นำส่งผ่านเครือข่ายกัลยาณมิตรศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดน่านต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายคานากาวะที่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าฉลองชัยครบรอบ 21 ปี เพื่อบูรณะพื้นวัดค่ะ ภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอนันตโมนุโทด็อกเตอร์เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรมงานบุญ ในการนี้กัลยาณมิตรจุรีพรแซ่อุ๋ย เป็นผู้แทนถวายผ่านธูปเทียนแพ กัลยาณมิตรสุวรรณรักษ์ศรีหบุตร และกัลยาณมิตรกรณสาทิติปัญญาวงศ์เป็นผู้แทนถวายดอกไม้ จากนั้นเป็นพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามกะ โดยมีกัลยาณมิตรจุรีพรแซ่อุ๋ยเป็นผู้แทนนำกล่าว ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรโนบูฮิโร่และกัลยาณมิตรโชคชัยคล้ายกล่ำนำกล่าวคำถวาย ส่วนกัลยาณมิตรสมพรนันทวงศ์ดวงศรีนำกล่าวคำอธิษฐานจิต พิธีกล่าวคำถวายน้ำปานะ โดยมีกัลยาณมิตรกันทิมาชิมามุระ และกัลยาณมิตรพีรพัฒน์แปลกสันเทียนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญค่ายานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสงวนคาโต้และกัลยาณมิตรจันยาคูวาบาร่านำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ โดยมีกัลยาณมิตรจันจิราโนโมโตะและกัลยาณมิตรลัดดาวันสิงห์คำนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรมานาบุ นิชิดะ และกัลยาณมิตรงามตาคอนโดนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้สาธุชนทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ 11 รูปจาก 5 วัดในประเทศญี่ปุ่น ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ จากนั้นสาธุชนทุกท่านก็ได้พร้อมใจกันตัดเค้กเนื่องในวาระครบรอบ 21 ปี วัดพระธรรมกายคานากาวะก่อนที่จะได้พร้อมใจกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ร่วมกันค่ะ ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าจากคณะเศรษฐี มหาเศรษฐี บรมเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี และคณะอัครบรมเศรษฐี เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ก่อนที่ทุกท่านจะได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรม ตามเสียงของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายผ้าป่าสามัคคี ฉลองชัยครบรอบ 21 ปี เพื่อบูรณะพื้นวัด โดยมีกัลยาณมิตรจุรีพรแซ่อุย เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ต่อมาเป็นพิธีกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม โดยมีกัลยาณมิตรลำแก้วนิชิดะ และกัลยาณมิตรจิราพรคุเรหะ นำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายสลากภัตโดยมีกัลยาณมิตรพันวิภาชิโมจิ และกัลยาณมิตรเกสรโพธิบาย นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานกองบุญต่างๆ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ทุกท่านได้รับฟังธรรมะเนื่องในวาระครบรอบ 21 ปี วัดพระธรรมกายคานากาวะตั้งแต่เริ่มสร้างวัดมาในปีแรกจนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อให้ทุกท่านได้นึกถึงบุญตลอด 21 ปีที่ผ่านมา ซึ่งตลอดทั้งวันสร้างความปลื้มปิติให้กับคณะสงฆ์และสาธุชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้ได้รับความสนใจจากศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยและชาวท้องถิ่นผู้รักการเรียนรู้วิธีปฏิบัติสมาธิเพื่อเข้าถึงสันติสุขภายใน หลายท่านได้มาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นประจำสม่ำเสมอและมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี โดยได้รับความสุขจากการทำสมาธิซึ่งทุกท่านได้น้อมนำโอวาทของคุณครูไม่ใหญ่เกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติที่ว่า สิ่งสำคัญในการปฏิบัติธรรมคือความแข็งแรงและความปลอดกังวลทั้งสองอย่างเป็นหัวใจสำคัญไม่เช่นนั้นพยามารเอาไปทำอย่างอื่นจนหมดแรง จิตเดิมแท้ของเราจะใสสะอาดแต่พยามารเอากิเลสเข้ามาสอดบังคับให้เราไปสร้างกรรมอีกดังนั้นในช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ต้องตั้งใจนั่งธรรมะ และจากการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ทุกท่านต่างก็ประทับใจเป็นอย่างมากกับการที่ได้มาร่วมนั่งสมาธิกับเพื่อนๆทั้งยังตั้งใจจะนำเอาคำแนะนำดีๆจากพระอาจารย์ไปปรับใช้ในการนั่งสมาธิต่อไปอีกด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะที่วัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ได้จัดพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ สำหรับพิธีกรรมภาคเช้าท่านประธานสงฆ์ได้นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและนำปฏิบัติธรรมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายกองบุญจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรสุภาพรเนื้อไม้ดี นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรอุ่นจิตรุธิรศิริและครอบครัวพร้อมด้วยกัลยาณมิตรทิติมาทลาสกา ส่วนพิธีถวายกองบุญบุพเปตพลีอุทิศส่วนกุศลแด่ผู้ล่วงลับโดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรแองเจล่าอเมโด กัลยาณมิตรสกอตรอเรนเซน และกัลยาณมิตรวรรณครคอรีทางด้านกัลยาณมิตรประมวลศิลป์ฮกแลนด์ กัลยาณมิตรรัตนาวลีแฮฟแลตและกัลยาณมิตรแอดดี้อาเมโดเป็นประธานกองบุญถวายมัตตกะภัตตาหาร พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกะธรรมจากพระมหามานพทีปาวังโส ในหัวข้อ วิหารทานโดยสรุปธรรมะได้ดังนี้ นักสร้างบารมีพันหัวใจไม่เกี่ยงผู้ต้องการเคียงข้างคุณครูไม่ใหญ่ไปดุสิตบุรีวงบุญพิเศษมิได้ให้ทานเพียงแค่ในสิ่งที่กล่าวมาเท่านั้นแต่เราให้ทานเพราะเห็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับมวลมนุษยชาตินับหมื่นนับล้านและส่งผลอันยิ่งใหญ่ในปรโลกนับภพนับชาติไม่ถ้วนอนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนกำลังจะได้บุญที่เป็นยอดเป็นเลิศและเป็นที่สุดของมหาสังฆทานยอดแห่งวิหารทานนั่นคือการเป็นเจ้าภาพประธานกองกฐินของวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะในวันนี้ค่ะ BoonNews ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศและในต่างประเทศเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีที่ไหนที่ติด Top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศอันดับ 1 จังหวัดขอนแก่นอันดับ 2 จังหวัดสกลนครอันดับ 3 จังหวัดแพร่อันดับ 4 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับ 5 จังหวัดลำพูนอันดับ 6 จังหวัดสระบุรีอันดับ 7 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 8 จังหวัดสุโขทัยอันดับ 9 จังหวัดอ่างทองและอันดับ 10 จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในต่างประเทศ อันดับ 1 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับ 2 วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย อันดับ 3 วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับ 4 วัดพระธรรมกายไต้หวัน อันดับ 5 วัดภาวนานางาโน อันดับ 6 วัดพระธรรมกายโอซาก้า อันดับ 7 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับ 8 วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับ 9 วัดพระธรรมกายบอกโด และอันดับ 10 วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยสามารถบริจาคได้ที่ศาลามหาทานบารมี วัดพระธรรมกาย อาคารครัว 71 ปี หรือสามารถส่งเครื่องอุปโภคบริโภค ผ่านระบบขนส่งต่างๆ มาได้ที่วัดพระธรรมกาย และยังสามารถร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 152-120-2087 วัดพระธรรมกาย ซึ่งเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร เนื่องในวันธรรมชัย บูชาธรรม พระผู้ชนะโดยธรรม ตรงกับวันพุธที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ด้วยยอดสวด 7,650,575,757 จบ สวดแล้วส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันสมาธิโลก ในวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ณ สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยภายในงานจะมีกิจกรรมงานบุญประกอบด้วย พิธีบูชาข้าวพระ พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคระดับโลกปีที่ 37 พิธีมอบโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาสำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายมหาสังฆทานคณะสงฆ์ 2,000 กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ 25 และพิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ 21 ครั้งที่ 180 สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 028311000 ค่ะ ขอเชิญชวนชายไทยอายุ 20 ปีขึ้นไปบวชเข้าพรรษา ณ วัดท้องถิ่นทั่วประเทศ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ 028311234 ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี 117 ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2569 ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ กดรหัสบวก 81 080 6849 5692 ค่ะ และที่หมายเลขโทรศัพท์ 094 691 7772 ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ คือข่าวสารงานบุญที่ BoonNews ได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้ที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ทุกโขพาเลหิ สังคโม สมาคมกับคนพาลนำทุกมาให้ สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมด้วยทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ